สวัสดีครับพบกับพี่ปุ้ยนะครับ PeterGBS นะครับสำหรับคลิปนี้มีน้องๆขอมาอยากให้พี่ปุ้ยสอนเพลงง่ายเกินไปนะครับของพี่ๆวง หิน เหล็ก ไฟนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเล่นนะครับแบบจับมือเล่นเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปเวลาที่พี่ปุ้ยลงสอนแบบนี้ใน channel นะครับก่อนอื่นเรามาตั้งเสียงก่อนนะเดี๋ยวจะเล่นไม่ตรงกันนะครับ สายหนึ่งนะครับพี่ปุ้ยตั้งเป็นเสียง E ครับ สาย2เสียง B สาย3เสียง G สาย4เสียง D สาย5เสียง A แล้วก็สาย6เสียง E ปกติเลยนะครับ ทีนี้เพลงนี้จะขึ้นต้นด้วยคอร์ด G minor นะครับจับแบบนี้แล้วก็เล่น แล้วก็ อันนี้พี่ปุ้ยลองเล่นเสียงคลีนนะครับก็คือ เราสไลด์นะครับสาย2สไลด์จากช่องที่1ก็ได้ มาอยู่ที่ช่องที่2ทีนี้มีการสไลด์นะครับสาย1ช่องที่5มาช่องที่6นะครับ สไลด์กลับคืนช่องที่5อันนี้เล่น hammer on ทีนี้มาเล่นสาย2ช่องที่6สไลด์มาช่องที่8นะครับ ประโยคต่อมาเราจะเล่นสาย2นะครับช่องที่6สาย3ช่อง5สไลด์มาช่องที่7สไลด์กลับคืนไปช่องที่5เต็มฟอร์มจะเป็นอย่างนี้นะครับ ลูกต่อมา ขึ้นต้นเหมือนกัน แบบกันนะครับ ทีนี้ กลับมาที่สาย2ประโยคนี้ พี่เล่นสาย2ช่อง6ทีนี้เล่นสาย3ช่อง7สไลด์กลับมาช่อง5แล้วก็ สาย3ช่อง3จบด้วยสาย4ช่อง5ตรงนี้อาจจะเพิ่มสำเนียง โดยการสไลด์นะครับ ลองเล่นตั้งแต่ต้นมาจนถึงตอนนี้ดูนะครับเป็นการทบทวน อันนี้ก็คือประโยคแรกประโยคต่อมานะครับเล่นเหมือนกัน ทีนี้ท่อนจบ ง่ายๆเลยพี่ปุ้ยเล่นสายเปิด นะครับสาย3เปิดแล้วก็ช่อง2 3 5 7แล้วก็ เป็นการดันสายนะครับสาย3ช่อง7ขึ้นครึ่งเสียง นี่ให้ได้เสียงนี้ อาจจะเทียบก่อนก็ได้เทียบเสียงก่อนเวลาดันสายจะได้ตรง อย่าลืมการเขย่าสายด้วย จะได้มีเขาเรียกว่ามีสำเนียงนะครับ ทีนี้ลองเสียงคลีนก่อนหนึ่งรอบตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้นะ ทีนี้ลองมาลองเป็นเสียง overdrive หรือ distortion ดู อันนี้ก็คือวิธีการฝึกนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลอง แนะนำนะพี่จะแนะนำวิธีการฝึกสำหรับมือใหม่เลยที่จะฝึกเล่นกีตาร์โซโล่เพลงนี้มันมีอะไรบ้างที่เราจะต้องฝึกนะครับโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยพี่จะแยกลูกฝึกออกไปฝึก นะครับเช่น การ เขย่าสาย เขย่าสาย เห็นไหมครับการเขย่าสายเนี่ยเราจะไม่เขย่าแรงจน ให้ตัวโน้ตมันเป็นโน้ตตัวอื่นอย่างเช่นกรณีที่เราเขย่าสายเราแค่ให้โน้ตมันมีความสั่นนะครับให้มีความกระพือกระเพื่อมของมัน ทีนี้จังหวะการสั่นเนี่ยพี่ปุ้ยวิธีการฝึกสมมติว่าถ้าเรานับ1 2 3 4เนี่ยเราก็จะฝึกละ1 2 3 4 1และ2และ3และ4 1และ2และ3และ4ไม่ใช่ว่าเราจะเขย่าแบบว่าไม่มีจังหวะนะครับเราพยายามเขย่าให้มันตรงกับ tempo โดยพี่ปุ้ยจะเขย่าให้นับเป็น1และ2และ3และ4แบบนี้ สมมติว่าเพลงเราเล่น2 3 4ไม่ใช่ ถ้าอย่างนี้มันจะไม่ตรงกับ tempo มันจะไม่ตรงกับจังหวะของเพลงจะทำให้การ ทำนองมันดูแปลกๆเนาะลักษณะการสั่นมันดูแปลกๆเพราะฉะนั้นการสั่นเนี่ยมันจะสอดคล้องไปกับความเร็วของเพลงถ้าเพลงเร็วก็อาจจะสั่นเร็ว ถ้าเพลงช้า เห็นไหมครับมันจะมีเสียงงึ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 ง เอาล่ะเดี๋ยวพี่จะอัด ลูปหนึ่งรอบสำหรับให้น้องๆไปฝึกเล่นเพลงนี้นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะช่วยให้น้องๆที่กำลังฝึกโซโล่ได้เรียนรู้เทคนิคนะครับอย่าลืมนะครับฝึกจากช้าๆชัดๆเคลียร์ๆก่อนความเร็วเป็นผลพลอยได้แค่นั้นเองนะครับอยากให้ทุกคนลองฝึกเพลงนี้ดูซึ่งมันไม่ยากนะครับแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับการฝึกโซโล่นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ปุ้ยด้วยแล้วก็ใครที่เป็นครั้งแรกที่รับชมคลิปนี้นะครับอยากให้น้องๆกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับน้องๆจะได้เรียนรู้เทคนิคใหม่ๆการฝึกโซโล่ทั้งกีตาร์โปร่งและกีตาร์ไฟฟ้าในช่องของพี่ปุ้ยด้วยสำหรับคลิปนี้พี่ต้องลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเรียนรู้กีตาร์ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ